สวัสดีค่ะ ราชภัฏอัปเดตวันนี้ พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่บ้านโพนสูง หมู่ 4 ตำบลหมื่นไวย อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาค่ะ
ซึ่งหมู่บ้านแห่งนี้นะครับได้มีการนำเอาหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับมาประยุกต์ใช้ในชุมชนทำให้เกิดเป็นวิถีชุมชนที่เข้มแข็งครับ
ถ้าอยากรู้แล้วนะคะ ก็ตามกันไปเลยค่ะ
สวนฝรั่ง โดยลุงน้อยเล่าว่า ในปีพุทธศักราช 2558 ได้รับงบประมาณสนับสนุนจำนวน 70,000 บาท จึงได้ทำการหารือว่าจะทำการเกษตรปลูกฝรั่งบนเนื้อที่ 9 ไร่ ซึ่งทางกลุ่มจึงติดต่อไปยังเครือข่าย ได้รับพันธุ์มาจากจังหวัดราชบุรี จำนวน 900 ต้น ได้ทำการปลูกเมื่อเดือนกันยายน พุทธศักราช 2562 มะพร้าวน้ำหอม ปลูกมาแล้วประมาณ 5-6 ปี เป็นพันธุ์มาจากสมุทรสงคราม พุทธศักราช 2561 โดยนายวิเชียร สจหอ ซึ่งได้รับงบประมาณสนับสนุนโครงการกลุ่มเศรษฐกิจพอเพียง ของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี และจากกองทุนเศรษฐกิจพอเพียงของหมู่บ้านโพนสูง โดยเริ่มสร้างโรงเรือนหนึ่งหลัง และเลี้ยงครั้งแรกจำนวน 12 ลัง ซึ่งในปัจจุบันขยายขึ้นเป็น 19 ลัง
สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่ที่ศูนย์เศรษฐกิจชุมชนบ้านโพนสูง หรือว่าเป็นศูนย์ผักไฮโดรโปนิกนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับป้ากบนะครับ ซึ่งเป็นผู้ที่ดูแลโครงการนี้นะครับ ป้ากบครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ ก่อนอื่นผมอยากสอบถามว่า ป้ากบนะครับมีความคิดริเริ่มอย่างไรครับในการมาทำโครงการนี้เกิดขึ้นนะครับ
คือโครงการนี้เราได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลเนาะภายใต้โครงการไทยนิยมยั่งยืน เพื่อพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากในพื้นที่โดยงบประมาณ 200,000 บาท เป็นการจ้างงานในชุมชน เพื่อมาพัฒนาเศรษฐกิจฐานราก โครงการที่เราได้มาก็เป็นโครงการของหมู่บ้าน พื้นที่ตรงเนี้ยเป็นพื้นที่ส่วนบุคคล แต่ว่าอนุญาตยินยอมให้หมู่บ้านใช้ 5 ปี เพื่อมาสร้างศูนย์เรียนรู้ประจำหมู่บ้านรายได้จากการขาย 50% จะนำเข้ากองกลางพัฒนาหมู่บ้าน อีก 50% จะเป็นการ ต้นทุน เป็นการค่าจ้างดูแล ซื้อวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้เกี่ยวกับแปลงผัก ส่วนที่เหลือ
ครับ
50% แล้วก็นำเข้ากองกลางพัฒนาหมู่บ้านเพื่อ 50% ที่นำเข้าเนี่ย ทางหมู่บ้านก็จะเข้าที่ประชุมแล้วก็ จะนำไปพัฒนาโครงการอื่นๆ เพื่อเป็นประโยชน์ต่อหมู่บ้านของเรา
ครับ แล้วถ้าเกิดว่ามีเยาวชนหรือว่าประชาชนคนทั่วไปเนี่ยอยากมาศึกษาเกี่ยวกับโครงการผักไฮโดรโปนิกเนี่ยต้องทำอย่างไรบ้างครับ
ก็เข้ามาได้เลย เข้ามาดูได้ตลอด เพราะว่าโครงการนี้จะตั้งอยู่ที่ประจำคุ้มของโพนแสนสุข ใครผ่านไปผ่านมาก็สามารถเข้ามาดูได้ หรือจะไปต่อยอดการสร้างอาชีพเสริมของตัวเขาเองก็ได้ เป็นการสร้างรายได้
ครับ ครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอบคุณป้ากบมากนะครับ
ครับ
ที่ได้มาให้ข้อมูลเกี่ยวกับโครงการศูนย์ผักไฮโดรโปนิกที่หมู่บ้านโพนสูงแห่งนี้นะครับ
ค่ะและตอนนี้นะคะท่านผู้ชมเราก็ได้อยู่กับปราชญ์ชาวบ้านโพนสูงค่ะ คุณพ่อสมศักดิ์เซาะจอหอ คุณพ่อสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวก่อนนะคะ เป็นนักศึกษาชั้นปีที่ 3 สาขาสังคมศึกษาคณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมาแล้วนี่แหละค่ะ ก็อยากจะมาสอบถามคุณพ่อนะคะ เกี่ยวกับมาของชื่อหมู่บ้านโพนสูงเนี่ยมันมีที่มามาจากยังไงอะไรยังไงคะ
ของที่มาบ้านโพนสูงเหมือนว่า โคนเป็นภาษาอีสาน
ค่ะ
แต่ว่าโคราชนี่เขาเรียกว่าปวก บ้านโนนตามที่จริง
ปลวก
ถ้าเป็นคนโคราชเขาจะเรียกว่าโนน
เนาะ
โนนสูงแต่ว่าไอ้ที่ไปที่มานี่ก็สันนิษฐานว่า เป็นคนอีสานอพยพเข้ามา แล้วมาเจอที่สูงก็เลยเรียกว่าโพน
อ๋อ
อันที่มาของปวกเนาะปวกใหญ่
อ๋อแสดงว่าแถวเนี้ยมีปลวกเยอะจอมปลวกเยอะ
ไม่ จอมปลวกเยอะแต่ว่า สันนิษฐานว่าตรงนี้เป็นดินตะกอนตกมาจาก ไหนนะจากลำตะคองไหลมา
อืม
ตอนขั้วโลกมันกระดกมาทีนี้มาเจอเป็นโนนใหญ่ใช่ไหมล่ะ
ค่ะ
เป็นโนนเขามายกบ้านอยู่ก็เลยเรียกว่าโพน โพนเป็นโพนแล้วก็เป็นปวก
อ๋อ ก็เลยเป็นที่มาของ
ที่มาของบ้านโพนสูง
บ้านโพนสูงนั่นเองนะคะโอ้ที่นี่ก็บรรยากาศที่เข้ามาคือร่มรื่นมาก
ใช่ ก็
เย็นสบายอย่างบ้านคุณพ่อเนี่ย
ใช่ ใช่
ร่มรื่น
ก็ร่มรื่นดี
แล้วทำไมถึงได้มา ข้องกับโครงการเศรษฐกิจพอเพียงหรือเป็นหมู่บ้านต้นแบบได้คะมันเป็นไปมายังไง
ก็เป็นที่โรงเรียนเป็นของ ในหลวงนะ
ค่ะ
พ่อนี่ทำมานาน
ค่ะ
ทำมาตั้งแต่เริ่มใหม่ๆมาขุดบ่อเลี้ยงปลา
ค่ะ
เลี้ยงไก่บนหลังบนในร่องเอาขี้ปลาให้ไก่กิน
ค่ะ
ก็ทำมาแต่ก่อนต่างคนต่างทำ
ต่างคนต่างทำชาวบ้านคือต่างคนต่างทำ
แต่ก่อนต่างคนต่างทำ เดี๋ยวนี้ก็เลยมาจับกลุ่มกัน
ค่ะ
ผู้ใหญ่มาจับกลุ่มทำร่วมกัน บ้านนี้จะเป็นสวนมะปรางสวนมะม่วงสวนมะพร้าว
อืมทำสวน
แล้ว ปู่ย่าตายายที่เลี้ยงลูกหลานมาก็คือทำนา หน้านี้ก็ขายมะพร้าวขายเอาหน้ามะม่วงก็ขายมะม่วงหน้าปางก็ขายมะปราง
ค่ะ
ไม่มีก็ขายกล้วยขายใบขายสมัยก่อนกล้วยนี่ขายทั้งต้นนะ
ค่ะ
ต้นมาก็จะมาซอยเป็นปอ สมัยยังไม่มีปอฟาง
อ๋อ อ๋อโอ้นานมาก
สมัยยังไม่มีปอฟางต้นกล้วยพอตัดเครือปั๊บ จะจับเอาต้นมา
ค่ะ
ตัดต้นมาก็ซอย แล้วเท่านิ้วมือน่ะซอย ซอยเอามีดซอยซอยซอยแล้วก็ตากแดดสองแดดสามแดดแล้วก็ มัดไปขาย
อ๋อวันนี้ก็ได้ความรู้เต็มที่เลยเกี่ยวกับหมู่บ้านโพนสูงนะคะหมู่บ้านวิถีเศรษฐกิจพอในจังหวัดนครราชสีมานะคะก็ขอขอบคุณคุณพ่อสมศักดิ์ค่ะขอบคุณค่ะ คุณทวดคุณทวดสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอแนะนำตัวก่อนหนูเนี่ย มาจาก มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมาคณะครุศาสตร์สาขาสังคมศึกษาปี3นะคะวันนี้ขออนุญาตมาสัมภาษณ์คุณทวดทั้งสองท่านเกี่ยวกับ การเป็นอยู่ชีวิตความเป็นอยู่ในหมู่บ้านนี้นะคะ ก่อนอื่นขออนุญาตสอบถามชื่อนะคะคุณพ่อชื่ออะไรคะ
เสงี่ยมกลางหมื่นวัย
อ๋อคุณพ่อเสงี่ยมกลางเหมือนไว้ค่ะอายุเท่าไหร่เอ่ย
82
82 ปีโอ้โหอายุ ก็ตัวเลขก็เป็นเพียงตัวเลขค่ะ
ใช่ใช่
ค่ะ คุณแม่ล่ะคะ
ชื่อสมบุญ
คุณทวด
ก็
สมบูรณ์กลางหมื่นไว้ค่ะ
คุณทวด กลางหมื่นวัยคุณทวดสมบูรณ์กลางอายุเท่าไหร่คะ
97ค่ะ
โอ้คุณพ่อคุณทวดเนี่ยให้หนูเรียกอะไรดี
ทวดจะไป
คุณทวดแล้วกันเนาะเป็นทวดแล้ว
ได้ให้หรือจะเรียกพี่
อุ้ย
เรียกพี่แล้วไปไงแล้วเนาะ
ค่ะคุณทวดเนี่ย
คุณทวดนั่นแหละถึงเรียก
อาศัยอยู่ในหมู่บ้านโพนสูงมาตั้งแต่เด็กเลยใช่ไหมคะ
ครับ
ขอให้เล่าประวัติความเป็นมาชีวิตตั้งแต่เด็กนิดๆหน่อยๆหน่อยค่ะ
ตั้งแต่เด็ก
อ่า
ก็ทำนา
ค่ะ
แล้วก็ไอ้ที่ ยังจำความได้ก็เกิดทันสงครามโลกครั้งที่สอง
โอ้ค่ะ
สงครามโลก
สงครามโลกครั้งที่สองปี 1914ใช่ไหม
ครั้ง ก็ผมเกิด81
อ๋อ2481
ใช่
ค่ะ ทัน
ที่นี่ก็สงครามโลกเนี่ย ตอนสงครามโลกเนี่ยก็ มันปีพศไหนไม่รู้แต่ว่าจำได้แต่ว่าพอวิ่งได้เดินได้พอรู้ความไหมล่ะ
อืมค่ะ
พอรู้ความ ตอนนั้นกับพ่อแม่ก็ พอบ่ายขนาดบ่ายสองเนี่ยก็ เริ่มไม่กินข้าวกินอะไรไปลงอุโมงค์เขาขุดอุโมงค์
ขุดอุโมงค์ไปหลบอยู่ในอุโมงค์เหมือนโอ้เหมือนในหนังเลย
ใช่ ผู้ใหญ่เขาก็ประกาศบอกว่า กินข้าวแต่วันบางทีก็ ถ้าไปกินบ่ายอะไรนี่ไอ้ค่ำเถิด บางทีก็เครื่องบินเข้ามา ไม่ได้ออกจากที่ก็ไม่ได้กินข้าว
อืม
ที่นี่ก็ แล้วก็อยู่ในอุโมงค์
ค่ะ
บางทีเขาก็ให้ไปลอยคออยู่ในน้ำ
อ๋อ
เขาก็สอนมากันนะผู้ใหญ่ก็ไปประชุมเขาสอน
ค่ะ
เฮ้ย
บอกให้ไป ลอยคออยู่ในน้ำกลัวเขาทิ้งระเบิดที่ไหนนะ
ค่ะ ค่ะอืม
แต่ปกติเขาก็ไม่ทิ้งดอกใกล้บ้านอย่างกันเนี่ยแต่เขาก็สั่งไปบอกว่า กลางคืนก็ไม่จุดตะเกียงไม่ให้อะไรมีแสงเนี่ย
อืม
แต่เขาจะ
ให้ไปชาร์จ
ทิ้งก็ทิ้งก็ถนน
ชาร์จ
ค่ะ
ไม่น่าสายชามา
ก็ทิ้ง เครื่องบินนะ ที่ประมาณบ่ายนี่ บ่ายนี่เขาก็จะมี เขาจะมีเครื่องบินมาแล้วมาก็ เสียงเครื่องบินมาก็วิ่งเขาอุโมงค์แล้วได้กินนะไม่ได้กินนะก็อยู่นั่นนะเนี่ย
ค่ะ
ก็อยู่มาก็ตลอด
ค่ะ
พอใหญ่มาก็ทำนาทำอะไร ก็พอสงครามโลกครั้งที่สองเขา สงบ ก็อยู่ด้วยกันอยู่มาครับปกติละก็ไม่มีอะไร
อืม
กระทั่งทุกวันนี้
อืมกระทั่งทุกวันนี้อ๋อ
ใช่
โอ้ไม่ธรรมดา กี่แผ่นดินแล้วนี่
ประมาณรัชกาลที่8ที่ 9
แปดแปดเก้าสิบ
10
สามแผ่นดิน
ใช่
โอ้คนสามแผ่นดิน
แต่ ที่8นี่ก็ท่านจะไม่รู้เรื่องอะไรนะ
ค่ะ
ยังไม่ทันรู้
ค่ะ
ก็ท่านก็สวรรคตก่อนเนาะ
ค่ะ
มันนานที่9ที่10
โอเคค่ะ อันนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
จ้าวัน
ค่ะ อ่ะมันอันนี้มะขามหวานมะขาม
มะขามเปรี้ยวมะขามใส่แกง
อ๋อ
ว่า
อ๋อ
หวานมันก็หวานจะว่าเปรี้ยวก็เปรี้ยวเด้อ
ค่ะ
ลองชิมดู
ลองชิมดู
ไอ้ที่ว่าเขาไปทำเป็นมะขามใช่ไหมอ๋อ
ขามเปียกใช่ใช่
ก็คือเราทำกินทำขายเลยใช่ไหมคะ
ทำขาย
นี่แหละคุณ
ทำขายเลย
ระวังเด้อ
อันนี้ตากแดดตากแดดแล้วก็แกะ
ระวังเขาไม่ออกโทรทัศน์เด้อ
ค่ะ อ๋ออ๋อเราแกะแล้วก็ไปตาก
แกะไหม เอามีดไหมหรือว่าให้แกะ
อ่ะได้ค่ะได้ได้อ่ะลองดูเลย อันนี้ก็เป็นหนึ่งในภูมิปัญญาของชาวบ้านที่นี่นะคะก็คือ
ฝนนู่นน่าอร่อย
การ
หวานหวานฝนฝน
ค่ะ ก็คือมะขามเปียกไปทำมะขามเปียกก็โดยชาวบ้านเนี่ยใช้ วัตถุดิบที่มีนะคะก็คือต้นมะขามในหมู่บ้านก็คือมะขามเปรี้ยวนี่แหละมะขามเปียกเราแล้วเขาก็มาสู่วัตถุดิบเอาวัตถุดิบมาในการแปรรูปนะคะก็คือในส่วนของการปอกเปลือกแล้วเราต่อไปเราจะได้เป็นการ
แกะเม็ด
แกะเม็ดนะคะแล้วก็เอาไปตากอะไรอย่างนี้ <laughs> อันนี้ก็เป็นหนึ่งในภูมิปัญญาของ
นี่ตัวนั้น
อันนี้กินได้อันนี้กินได้
ชาวบ้านค่ะ
ตัวนั้นใช่ไหม
อันนี้คือทำยังไงเอ่ย
แกะเม็ดแกะเม็ดนี่
แกะเม็ด
เอาเม็ดออก
อ๋อแค่เอาเม็ดออกเฮ้ยเรื่องแค่นี้เองหนูทำได้โอ้ยแต่มันหลุดนะ
จักบอก
เอ้าทำไมทำไม่ลง
แต่จะเม็ดยัง
เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ <laughs> อ่า เราต้องเริ่มตรงไหนเราต้องมีเทคนิคอะเอาตรงขอบเหรอคะหรือตรงไหน หัวถือหัวควร เอาคุณพ่อ นี่ก็ขอบคุณคุณทวดทั้งสองและคุณป้าด้วยนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะค่ะ
สวัสดีค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่โอเค